เนื่องจากวันนี้นะครับมีศึกฟุตบอลโลกปี 2022 นะครับที่ประเทศกาตาร์นะครับรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับระหว่างอาร์เจนตินานะครับเจอกับโครเอเชียนะฮะเตะเวลาตี 2นะครับ1คู่นะครับวันนี้ ป๋าเลยต้องมาวิเคราะห์นะครับคู่นี้นะฮะแต่ดูให้จบคลิปนะครับหลังจากที่วิเคราะห์คู่นี้จบแล้วนะครับจบคลิปนะครับป๋าจะมาแนะนำเทคนิคนะครับวิธีการเทียบสัดส่วนบอลนะครับในการเล่นบอลสกอร์สูงนะครับวันนี้จัดมาให้เลย5คู่นะครับรวมอาร์เจนตินากับโครเอเชียเป็น6คู่นะวันนี้นะดูให้จบนะจ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ channel ป๋าโหมกวิเคราะห์บอลนะครับกับเทคนิคบอลสกอร์สูงและเทคนิคบอลต่อบอลรองนะครับ ก่อนที่จะไปดูทีเด็ดกันวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลเมื่อวานกันก่อนท่านผู้ชม สำหรับเมื่อวานนะฮะโอ้โห เฉียดฉิวไปนิดเดียวนะฮะก็ดูนะดูแถบบอลสกอร์สูงนะครับแถบบอลสกอร์สูงเนี่ยตัวแรกกินเต็มนะครับตัวที่2หารนะครับตัวที่3ยกตัวที่4กินเต็มนะฮะแถบบอลสกอร์สูงนะครับส่วนหน้าบอลนะครับเข้า2ตาย2นะท่านผู้ชมนะก็ถือว่ายังมีกำไรนิดหน่อยนะยังพอให้ได้ลุ้นยังพอให้ได้เสียวนะฮะก็ถือว่ากินมากกว่าตายนะก็ยังไปกันต่อได้ท่านผู้ชมนะโอเคนะฮะ โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะกับบอลลีกนะฮะที่มันทำเงินทำกำไรให้เราได้นะ ก็อย่าลืมนะครับถ้าอยากเข้ากลุ่ม VIP ป๋านะครับเข้ามาร่วมทำกำไรกับป๋าในกลุ่ม VIP นะฮะก็แอดไลน์ป๋ามาแล้วกันนะครับ ID ไลน์ป๋านะครับ @148SKOCF นะครับ แอดไลน์ป๋ามาแล้วนะครับทักป๋ามาได้เลยนะครับนะป๋าก็จะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้นะครับรออ่านกติกาดูดีๆนะครับไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยนะฮะมีแต่ได้กับได้นะครับได้รับที่เด็ดจากเทคนิคของป๋านะครับแล้วก็ทำกำไรจากที่เด็ดของป๋านะฮะแล้วก็มารับสูตรรับตำรานะครับไปศึกษาเพื่อต่อยอดทำกำไรได้เลยนะครับแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมนะครับทายผลฟุตบอลนะครับป๋าจะจัดนะครับ แทบทุกวันนะครับถ้ามีโอกาสนะถ้ามีบอลคู่ไหนที่มันน่าสนใจนะครับจะจัดได้ทายผลกันแล้วก็ชิงเงินรางวัล500 บาทนั่นแหละฮะ3อย่างที่จะได้จากกลุ่มป๋านะครับมีแต่คุ้มกับคุ้มนะฮะไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยนะครับแค่เสียเวลานิดหน่อยนะครับทำตามกติกาแค่นั้นเองท่านผู้ชมนะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะ โอเคนะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่า มี1คู่นะครับเป็นศึกฟุตบอลโลกนะครับปี 2022 นะครับที่ประเทศกาตาร์รอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับระหว่างอาร์เจนติน่านะครับเจอกับโครเอเชียเตะตี 2เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์คู่นี้กันแหละนะครับแต่หลังจากวิเคราะห์คู่นี้จบแล้วนะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการเทียบสัดส่วนบอลนะครับนะว่าเราต้องดูยังไงว่าแฮนดิแคปเท่าไหร่สูงต่ำเท่าไหร่ถึงเราจะเล่นสูงได้ แบบไหนน่าเล่นสูงอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยบอลพวกเนี้ยนะครับเดี๋ยวป๋าจะมาแนะนำทริคเล็กน้อยให้ท่านผู้ชมสัก5คู่แล้วกันเอาไปทำกำไรกันเนาะอ่ะโอเคนะฮะ ไปดูกันครับว่า จะเป็นอย่างไรครับไปดูเลยฮะ มาดูศึกฟุตบอลโลกปี 2022 นะครับที่ประเทศกาตาร์นะครับรอบ 4 ทีมสุดท้ายระหว่าง อาร์เจนติน่านะครับเจอกับโครเอเชียนะฮะคู่นี้เตะเวลาตี 2ตรงนะครับ เรทราคาคู่นี้นะครับเป็นทางด้านอาร์เจนติน่านะครับต่อในเรทราคาครึ่งลูกนะครับ ยังคงที่นะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะฮะยังยืนพื้นราคาหลักที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับของคู่นี้นะฮะอยู่ที่2ลูกนะครับยังยืนพื้นอยู่ที่2ลูกนะครับยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับยกราคาหลักให้เป็นราคา2ลูกนะครับราคาเริ่มแรกของคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรากลับมาดูว่า จะไปทางไหนดีแล้วก็มาเจาะราคานิดหน่อยนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวเราว่ากันแต่ก่อนที่จะมาเจาะเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวไปดูสถิตินะครับแล้วก็อัตราการกินเดิมพันของทั้งคู่หน่อยว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบนี้เนี่ยนะครับสถิติเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็อัตราการกินเดิมพันของแต่ละทีมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปดูกันเลยฮะ คู่นี้นะครับ อาร์เจนติน่านะครับเจอโครเอเชียเนี่ยโอ้โห เจอกันมา3นัดนะครับตั้งแต่ปี 2006 นะฮะถึงปี 2018 นะครับเมื่อบอลโลกนะครับ4 ปีที่แล้วนะครับก็เจอกันนะฮะโครเอเชียเนี่ยเอาชนะอาร์เจนตินาไป 3-0 นะครับแล้วก็โอ้โหสกอร์น่าสนใจนะ มีสกอร์สูงนะแทบทุกนัดเลยที่เจอกันนะฮะแต่นี่มันก็นานมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ มาดูฟอร์มของอาร์เจนติน่านะครับตั้งแต่รอบแรกนะครับจนถึงรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รอบแรกนะครับ3นัดแรกนะฮะทวนกันหน่อยท่านผู้ชม3นัดแรกนะครับช็อกโลกนะฮะเปิดสนามมาเนี่ยแพ้ซาอุดิอาระเบียนะครับ 2-1 นะฮะ นัดที่2นะครับชนะเม็กซิโก 2-0 นะครับนัดที่3รอบแรกนะครับเอาชนะโปแลนด์ 2-0 นะครับ แล้วก็ผ่านเข้ามาสู่รอบ16ทีมนะครับก็เอาชนะออสเตรเลีย 2-1 นะฮะ แล้วก็ทะลุมาถึงรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ เสมอกับเนเธอร์แลนด์ 2-2 นะครับแล้วก็เอาชนะจุดโทษเนเธอร์แลนด์ไปได้นะครับ นี่ก็เป็น ผลงานของอาร์เจนตินานะครับตั้งแต่แพ้ซาอุมาเนี่ยนอกนั้นเนี่ยก็ไม่เคยแพ้ใครเลยนะ สุดยอดจริงนะฮะอาร์เจนติน่านะฮะมีแววนะมีแววนะความหวังที่หลายท่านตั้งตารอนะครับอยากเห็นเมสซี่เป็นแชมป์เนี่ยมีแววนะฮะ มาดูฟอร์มของทางด้านโครเอเชียบ้างนะครับตั้งแต่รอบแรก จนถึงรอบ4ทีมเนี่ยมาดูว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างนะครับ3นัดในรอบแรกนะครับนัดแรกนะครับเสมอกับเม็กซิโก 0-0 นะฮะ นัดที่2นะครับชนะแคนาดา 4-1 นะฮะ แล้วก็นัดที่3รอบแรกนะครับเสมอเบลเยียม 0-0 นะฮะแล้วก็ผ่านมาถึงรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับโอ้โหมาดับความฝันเอเชียนะฮะเอาเสมอในเกมกับญี่ปุ่นนะครับ 1-1 แล้วก็เอาชนะจุดโทษญี่ปุ่นไปได้นะครับ ผ่านมาถึงรอบ8โอ้โหโครเอเชียสร้างความเซอร์ไพรส์นะท่านผู้ชมนะ ตบเต็งแชมป์ร่วงนะฮะเจอกับบราซิลรอบ8นะครับเสมอบราซิล 0-0 นะครับแล้วก็เอาชนะจุดโทษบราซิลไปได้ โอ้โหถือว่าโครเอเชียเนี่ยสุดยอดเหมือนกันท่านผู้ชมนะก็ตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบ4นะครับเนี่ยนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับชนะ1นัดแล้วก็เสมอ3นัด4นัดเสมอ4นัดนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะโครเอเชียนะฮะมาเงียบๆนิ่งๆนะฮะ มาดูอัตราการกินเดิมพันนะครับท่านผู้ชม อัตราการกินเดิมพันนะครับโครเอเชียนะครับแข่ง5นัดนะครับ ชนะเดิมพัน3นัดแพ้เดิมพันนะครับ2นัดมี 60% นะฮะในการกินเดิมพันนะฮะส่วนอาร์เจนติน่านะครับเตะ5นัดนะครับ แพ้เดิมพัน3นัดนะครับแล้วก็ชนะเดิมพัน2นัดนะครับมีอัตราการกินเดิมพันที่ 40% ครับก็สถิติต่างๆนะครับรวมถึงอัตราการกินเดิมพันก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เรื่องของราคาน้ำกันหน่อยนะ นัดนี้เนี่ยนะครับโอ้โหต้องบอกว่า ไม่ง่ายเลยท่านผู้ชมไม่ง่ายเลยนะฮะ มาเจาะกันทีละนิดนะอันนี้นะครับอันนี้ป๋าขอพูดถึงเรื่องของราคาน้ำนะ ไม่รู้ว่าเทคนิคป๋าเนี่ยทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าเทคนิคป๋าเนี่ยบอลลีกเนี่ยมันทำกำไรได้นะฮะแต่บอลทีมชาติเนี่ยหรือบอลโลกเนี่ยไม่เคยทำกำไรได้เลยนะฮะแต่วันเนี้ย ป๋าว่าเทคนิคนี้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้ผลนะท่านผู้ชมนะมาถึงขั้นนี้แล้วก็อยากจะวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังนะใครที่เห็นด้วยก็ตามกันได้ใครที่คิดต่างก็สวนกันได้เลยนะไม่ว่ากันนะครับบอลโลกเนี่ยทางใครทางมันอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ แฮนดิแคปนะครับราคาครึ่งลูกนะฮะ มาดูตรงนี้นะครับเรามาเจาะที่ราคา1คูณ2กันเลยนะท่านผู้ชมนะราคา1คูณ2นะฮะ มาดูที่ราคาครึ่งลูกนะครับ1ตรงนี้นะฮะคือบอลต่ออาร์เจนติน่านะครับ2ตรงนี้คือบอลรองโครเอเชียนะฮะ3ตรงนี้นะครับคือราคาเสมอของคู่นี้นะฮะ ราคาครึ่งลูกนะครับ บอลต่อเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นเกณฑ์ของมันคือถ้าบอลต่อจ่ายน้อยกว่า 1.90 เนี่ยมีแนวโน้มมีโอกาสที่บอลต่อจะกินเดิมพันนะครับคู่นี้นะครับบอลต่อจ่ายมาที่ 4.74 นะฮะ เห็นไหม มีแนวโน้มที่บอลต่อจะกินเดิมพันละ1นะครับ2นะฮะบอลรองนะครับบอลรองในเรทราคาครึ่งลูกเนี่ยถ้าบอลรองนะครับจะพลิกชนะบอลต่อหรือว่าบอลรองจะกินเดิมพันเนี่ยต้องจ่ายไม่เกิน 3.30 นะครับ ถึงบอลรองจะมีโอกาสพลิกชนะบอลต่อนะฮะแล้วก็มีโอกาสกินเดิมพันนะฮะแต่คู่นี้นะครับบอลรองจ่ายมาที่ 4.10 นะฮะ ไม่รู้ว่า จ่ายหลอกหรือเปล่านะแต่ป๋าคิดว่าจ่ายแบบนี้มันจ่ายแพงเกินไปนะฮะโอกาสที่จะชนะยาก แล้วก็ราคาเสมอเนี่ยที่จริงนะครับ ราคาเสมอเนี่ยจะอยู่ในเรท 3.15 นะครับนะแต่ว่าคู่เนี่ยอยู่ในเรท 3.00 ก็มีแนวโน้มที่จะจบเสมอนะครับนะดังนั้นเนี่ยราคา1คูณ2แบบนี้นะครับ มองได้ว่า1นะฮะ อาร์เจนติน่านะครับจะชนะภายใน90นาทีนะครับ2นะฮะ คู่นี้ มีโอกาสที่จะ จบเสมอ นะครับอันนี้คือ สิ่งที่ป๋าวิเคราะห์จากราคาน้ำนะครับแต่เราก็มาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับเรื่องเกี่ยวกับทีมชาตินะฮะ ต้องบอกว่าโครเอเชียเองเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะฮะไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับยันเสมอตลอดแล้วก็ลุ้นเอาชนะจุดโทษนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับอาร์เจนติน่าต้องทำการบ้านมาแน่นอนนะท่านผู้ชมนะถ้าอาร์เจนติน่าจะมาเล่นรับมาเล่นยันนะฮะให้เสมอโครเอเชียเนี่ย หวังมีโอกาสโดนโครเอเชียตบร่วงแน่นอนท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยถ้าอาร์เจนติน่านะครับอยากพาเมสซี่ไปถึงฝันนะครับต้องเปลี่ยนแผนใหม่นะฮะ ภายใน90นาทีเนี่ยต้องเอาชนะโครเอเชียให้ได้ นะถ้าจะหวังเสมอ แล้วจะมาลุ้นจุดโทษนะครับบอกเลยว่าโครเอเชียตบร่วงแน่นอน ญี่ปุ่นโครเอเชียก็ตบด้วยจุดโทษมาแล้วบราซิลนะครับโครเอเชียก็ตบด้วยจุดโทษมาแล้วนะครับถ้าอาร์เจนติน่าไม่อยากซ้ำรอยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยภายใน90นาทีอาร์เจนติน่าต้องเอาชนะโครเอเชียให้ได้นะ และอีกอย่างหนึ่งโครเอเชียนะครับนะมาถึงขั้นนี้แล้วก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับมีอย่างหนึ่งที่โครเอเชียทำคืออุดนะครับยันให้เสมอแล้วก็ไปลุ้นจุดโทษ เหมือนนัดที่เจอกับบราซิลนะครับ2นะครับคือเปิดเกมสู้เปิดเกมแรกถ้าสมมุติว่าอาร์เจนติน่ายิงก่อน 1-0 เนี่ย โครเอเชียคงไม่ยอมแน่นอนนะครับคงไล่ทำประตูคืนแน่นอนและหวังว่าคู่นี้นะครับ คงมีสกอร์สูงด้วย ในมุมมองป๋ามองอย่างนี้1นะครับ อาร์เจนติน่า มีโอกาสชนะภายใน90นาทีนะครับ สูง2นะครับ คู่นี้เนี่ยถ้าลูกแรกนะครับมีสกอร์เมื่อไหร่เนี่ย ลูก2ลูก3น่าจะตามมาท่านผู้ชมนะฮะดังนั้นนะครับบอลโลกรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับนัดแรกคู่แรกระหว่างอาร์เจนติน่าเจอกับโครเอเชียคู่นี้ป๋าให้ต่ออาร์เจนติน่านะครับในเรทราคาครึ่งลูกแล้วก็สูงไปที่ราคา2ลูกด้วยครับ จัดไปท่านผู้ชม นี่ก็คือ บอลโลกรอบ4ทีมสุดท้ายคู่แรกนะครับ เดี๋ยวตามไปดูทริคเทคนิคนะครับในการเทียบสัดส่วนนะครับบอลสกอร์สูงว่าราคาแบบนี้ควรดูยังไงว่าจะเป็นบอลสกอร์สูงหรือเปล่าควรทำกำไรยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ มาถึงช่วงนี้ชี้แนะนะครับป๋าก็จะมาแนะนำทริคเทคนิคเล็กน้อยนะครับในการดูวิธีการเล่นบอลสกอร์สูงนะครับ วิธีการเทียบสัดส่วนบอลนะครับ สัดส่วนบอลก็คือแฮนดิแคปนะครับกับสกอร์สูงต่ำนะครับ มาเทียบรวมกันนะฮะ นะ มันจะมี สัดส่วนบอลตามเกณฑ์นะครับ สัดส่วนบอลสูงกว่าเกณฑ์ แล้วก็สัดส่วนบอลต่ำกว่าเกณฑ์นะฮะสมมติว่า แฮนดิแคปนะครับราคาต่อรองอยู่ที่ราคาครึ่งลูก ราคาตามเกณฑ์คือราคา 2 ลูกครึ่งนะครับ สมมตินะ แล้วถ้าบังเอิญมีคู่หนึ่งนะครับที่มันต่อครึ่งลูกแล้วสูงต่ำ2ลูกครึ่งควบ3หรือ3ลูก อันนี้คือคู่ที่มันสูงกว่าเกณฑ์นะครับ สมมติมีอีกคู่หนึ่งนะครับ ต่อครึ่งลูกเหมือนกัน แต่ว่าสกอร์สูงต่ำอยู่ที่2ลูกหรือ2ลูกควบ2ลูกครึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าต่ำกว่าเกณฑ์นะ นี่คือวิธีการเทียบสัดส่วนบอลจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้ป๋ามีคู่มาแนะนำนะครับ5คู่นะครับ เป็นการเทียบสัดส่วนบอลจากเรทราคาครึ่งลูก ราคาปอปอแล้วก็ราคาเสมอ3ราคานี้นะฮะมาดูที่คู่แรกครับ คู่นี้เลยนะฮะ ในศึกอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับ ก็ เป็นคู่ระหว่างเชลแนมนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี U21 นะครับ คู่เนี้ยแฮนดิแคปนะครับ กดเข้าไปดูนะ อันนี้ป๋าดูแค่สัดส่วนบอลนะครับ ดูแค่ราคา แฮนดิแคปนะครับอยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับ สูงต่ำอยู่ที่ราคา3ลูก ดังนั้นเนี่ยนะครับ อย่างที่ป๋าบอกว่าอังกฤษนะครับ อังกฤษอะไรจอห์นสโตนเพนโทฟี่เนี่ย แฮนดิแคปอยู่ที่ครึ่งลูกสูงต่ำนะครับ ต้องอยู่ที่2ลูกครึ่งถึง2ลูกครึ่งควบ3นะครับ มันจะพอดีเกณฑ์นะ แต่คู่นี้นะครับ แฮนดิแคปอยู่ที่ครึ่งลูกแล้วสูงต่ำอยู่ที่3ลูกนะครับ มันสัดส่วนมันสูงกว่าเกณฑ์ ดังนั้นเนี่ยคู่นี้มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับท่านผู้ชมนะฮะ จัดไปเลยคู่นี้สูง3ลูกนะครับ คู่แรก คู่ที่2นะครับเป็นอังกฤษ คอนเฟอเรนซ์นะครับ เป็นคู่ระหว่างยอร์กซิตี้นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ โซริฮันมอร์นะครับ คู่นี้นะครับ ในเรทราคาครึ่งลูกเนี่ยนะครับสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งใช่ไหมแต่ว่าคู่นี้มันเป็นเรทราคาปอปอนะครับ ดังนั้นเนี่ยสูงต่ำเนี่ยมันก็ต้องต่ำลงมาเป็น2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะฮะแต่ว่าคู่นี้เนี่ยในเรทราคาปอปอแต่ว่าสูงต่ำนะครับไหลขึ้นไปเป็น2ลูกครึ่งนะครับ แสดงว่านะฮะมันเป็น สัดส่วนบอลเกินเกณฑ์แล้วก็เป็นเทคนิคป๋าด้วยนะครับเทคนิคราคาปป2ลูกครึ่งใส่สูงทันทีนะครับนะดังนั้นคู่นี้นะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงนะครับคู่นี้ป๋าก็ให้สูงไปที่2ลูกครึ่งนะครับ คู่ที่2เนาะ ส่วนตัวที่3นะครับตัวที่3เนี่ยนะครับจะพิเศษหน่อยนะฮะมันจะมีวิธีการดูบอลสกอร์สูงจากราคาน้ำไหลแบบนี้ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวป๋าจะมาแนะนำเพิ่มเติมพรุ่งนี้แล้วกันเนาะพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ดูเทียบสัดส่วนบอลไปก่อนส่วนพรุ่งนี้เนี่ยนะครับป๋าจะมาแนะนำเกี่ยวกับราคาไหลเนี่ยว่าราคาบวก10ลบ10ควรจะไปบอลต่อหรือบอลรองนะราคาไหลขึ้นไหลลงดูยังไงนะราคาลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นสีแดงชี้ลงดูยังไงอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวป๋าจะมาแนะนำพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้ดูจากสัดส่วนบอลไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคคู่นี้นะครับบลายสปาร์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซอเร่ FC นะครับคู่นี้ เป็นอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกเหนือนะฮะ คู่นี้ก็เหมือนกันท่านผู้ชมนะฮะคู่นี้ คือราคาเนี่ยมันเปิดมา2ลูกครึ่งอยู่แล้วแล้วก็สูงต่ำเนี่ยมันเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับแต่ว่าราคามันไหลขึ้นมาเป็นราคาปปท่านผู้ชมแล้วก็สูงต่ำเนี่ยยังนิ่งนะฮะยังเป็น2ลูกครึ่งนิ่งหนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์แน่นอนนะครับราคาเสมอแล้วก็สูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งเนี่ยนะฮะแต่ที่น่าสนใจคือมันดันไหลขึ้นมาเป็นสูตรนะฮะเข้าเทคนิคป๋าก็คือเทคนิคราคาปป2ลูกครึ่งใส่สูงทันทีนะฮะดังนั้นคู่นี้ก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงแล้วดูสิ ดูนะฮะน้ำนะครับ น้ำสูงและน้ำต่ำนะครับจ่ายใกล้เคียงกันเลยจ่ายพอๆกันเลยเนี่ยทุกล็อกเลยนะฮะ จ่ายเท่ากันมั่งจ่ายน้อยกว่ากัน1สตางค์มั่งเห็นไหมจ่ายเท่ากันทุกล็อกเลยแบบเนี้ยมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงท่านผู้ชมนะฮะ ผ่านไปนะคู่ที่3นะครับ คู่ที่4คู่ที่5เนี่ยจะเป็นบอลกระชับมิตรสโมสรนะครับ คู่แรกนะครับอาร์เซนอลนะครับเจอกับเอซีมิลานนะฮะ อาร์เซนอลนะครับมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะส่วนเอซีมิลานนะครับมาจากกันโชซีเรียอาอิตาลีนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับคู่นี้อยู่ใน rate ของราคาครึ่งลูกนะครับสูงต่ำ2ลูกครึ่งก็คือราคามาตรฐานนะฮะ นะครับดังนั้นเนี่ยราคาปปหรือราคาเสมอเนี่ยคู่นี้นะครับต้องน้อยกว่า2ลูกครึ่งนะฮะ ถ้าเป็น rate มาตรฐานมันจริงๆนะฮะแต่ถ้าคู่นี้นะครับใน rate ราคาเสมอหรือว่าราคาปปเนี่ยสูงต่ำนะครับมากกว่า2ลูกครึ่งขึ้นไปเนี่ย แสดงว่าคู่นี้มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะลุ้นบอลสกอร์สูงท่านผู้ชมไปดูกันเลยฮะ โอเคเห็นไหมท่านผู้ชมนะ คู่นี้นะครับ สูงเกินเกณฑ์จริงๆด้วยนะท่านผู้ชมนะคือฮันดิแคปเนี่ยอยู่ที่ราคาเสมอราคาปปเองแต่ว่าสูงต่ำเนี่ย3ลูก สูงต่ำ3ลูกนะครับดังนั้นคู่เนี่ย1เลยเนี่ยนะครับ สูงเกินเกณฑ์แล้วก็เป็นสูงที่เกินเกณฑ์อย่างมากด้วยนะครับแล้วก็เข้าข่ายอีกเทคนิคหนึ่งของป๋าก็คือเทคนิคราคาปปสูง3ลูกใส่สูงทันทีนะครับ เทคนิคเนี่ยจะใช้กับลีกที่สัดส่วนบอลสกอร์สูงนะครับ เทคนิคเนี่ยจะใช้กับลีกที่มันเป็นสัดส่วนบอลสกอร์สูงนะฮะ ส่วนเทคนิคราคาปปสูง2ลูกครึ่งใส่สูงทันทีเนี่ย จะใช้กับลีกที่มันเป็นสัดส่วนบอลมาตรฐานหรือว่าลีกที่เป็นสัดส่วนบอลน้อยกว่าเกณฑ์นะครับ นะดังนั้นคู่นี้นะครับอาร์เซน่อลนะครับกับเอซี มิลานนะครับก็มีแนวโน้มมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงท่านผู้ชมคู่นี้ก็สูงไปที่3ลูกครับ แล้วก็มาคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่5นะครับแซงทุยดองนะครับเจอกับ วันไว้นะครับวันไว้นะฮะโอ้อ่านยากเหลือเกินนะฮะอันนี้จะเป็นเบลเยียมนะครับจากทีมเบลเยียมเนี่ยนะครับสัดส่วนบอลก็คือครึ่งลูกนะครับสูงต่ำจะอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ถึง3ลูกมันจะ สูงกว่าเพื่อนนะครับลีกมันจะเป็นลีกที่สัดส่วนบอลค่อนข้างสูงนะฮะ ดังนั้นเนี่ยในเรทราคาปปเนี่ยนะครับถ้า สูงต่ำนะครับ มากกว่า2ลูกครึ่งควบ3ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ในเรทราคาปปนะครับถ้าสูงต่ำนะครับมากกว่า2ลูก2ลูกครึ่งควบ3ขึ้นไปนะครับคู่เนี่ยเล่นบอลสกอร์สูงได้ท่านผู้ชม โอ้โห คู่นี้นะครับเรทราคาเสมอนะครับสูงต่ำอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะฮะบอกแล้วว่าคู่เนี้ยมันเป็นลีกมันเป็นคู่ที่ลีกของมันเนี่ยจะเป็นลีกที่สัดส่วนบอลค่อนข้างที่สูงนะครับในเรทราคาปปหรือว่าราคาเสมอเนี่ยก็อยู่ที่2ลูกครึ่งถึง2ลูกครึ่งควบ3แล้วนะครับส่วนในเรทราคาครึ่งลูกเนี่ยก็อยู่ที่ราคา2ลูกครึ่งควบ3ถึง3ลูกแล้วท่านผู้ชมนะฮะดังนั้นคู่นี้นะก็เป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะฮะเกินเกณฑ์อย่างมากด้วยนะครับคู่นี้ก็สูงไปที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับนี่ก็คือวิธีการเทียบ สัดส่วนบอลสกอร์สูงนะครับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวไปสรุปทีเด็ดท้ายคลิปนะครับว่าวันนี้6ตัวเนี่ยมีอะไรบ้างครับไปดูกันเลยฮะ ก่อนที่จะไปสรุปทีเด็ดวันนี้นะครับก็จะมีทีเด็ดฟุตบอลโลกรอบ4ทีมสุดท้ายนะครับคู่แรกนะครับระหว่างอาร์เจนติน่าและโครเอเชียนะครับแล้วก็จะมีอีก5คู่นะครับที่ป๋านะครับมาแนะนำ trick เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการเทียบสัดส่วนบอลสกอร์สูงนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปสรุปกันฮะแต่ก่อนที่จะสรุปนะครับอยากจะฝากนิดนึงนะครับสำหรับกลุ่ม VIP ของป๋านะครับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม VIP มาทำกำไรกับป๋าในกลุ่ม VIP นะครับก็สามารถแอดไลน์มาที่ @148SKOCF นะครับหรือใครที่ไม่สะดวกพิมพ์ ID Line นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ป๋าปักหมุดไว้ให้นะฮะกดที่ลิงก์เนี่ยมันจะเป็น QR code ขึ้นมานะครับแล้วก็สแกน QR code เพื่อเป็นเพื่อนกับป๋าได้เลยนะครับเป็นเพื่อนป๋าแล้วนะครับทักป๋ามาได้เลยนะครับป๋าก็จะส่งกติกาการเข้ากลุ่มไปให้นะครับกติกาการเข้ากลุ่มของป๋านะครับลองอ่านดูดีๆนะครับไม่มีอะไรที่ท่านต้องเสียเลยนะครับมีแต่คุ้มกับคุ้มมีแต่ได้กับได้นะครับถ้าเข้ากลุ่ม VIP ป๋ามาแล้วนะครับเสียอย่างเดียวคือเสียเวลานิดหน่อยเพื่อทำตามกติกาของป๋าแค่นั้นเองท่านผู้ชมเสียเวลานิดหน่อยนะครับแต่ได้กำไรกลับมามหาศาลแน่นอนท่านผู้ชมก็ฝากให้พิจารณาด้วยกันนะครับใครสนใจก็ทักไลน์มาแล้วกันนะโอเคนะครับ ไปสรุปที่เด็ดวันนี้กันเลยนะครับคู่แรกนะครับเป็นศึกฟุตบอลโลกปี 2022 นะครับที่ประเทศกาตาร์นะครับระหว่างอาร์เจนตินานะครับเจอกับโครเอเชียนะฮะ คู่นี้นะครับ จากที่ป๋าวิเคราะห์เบื้องต้นป๋ามองว่า แรงจูงใจแล้วก็องค์ประกอบ นิดหน่อยนะครับที่อาร์เจนตินาเนี่ยสามารถจะเบียดเอาชนะโครเอเชีย ภายใน 90 นาทีได้ท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็เรื่องของสกอร์สูงต่ำเนี่ยป๋าคิดว่าถ้าลูกแรกมีนะครับลูก 2 ลูก 3 ก็น่าจะตามมาสำหรับคู่นี้นะฮะดังนั้นเนี่ยคู่นี้นะครับป๋าให้ต่ออาร์เจนตินานะครับในเรทราคาครึ่งลูกนะฮะแล้วก็สูงไปที่ 2 ลูกครับนี่ก็คือ ตัวแรกนะครับเดี๋ยวไปดูทริคอีก 5 ตัวนะครับว่ามีอะไรบ้างครับไปดูกันฮะ มาดูตัวที่ 2 นะครับ เป็นศึกอังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับป๋าให้สูงนะครับคู่เชลแนมกับเชลซีU21นะครับสูงไปที่3 ลูกอ่ะ3 ลูกนะครับไม่ใช่2 ลูกครึ่งเนาะ3 ลูกนะครับคู่นี้สูง3 ลูกนะฮะ ต่อมานะครับคู่ที่3นะครับ อังกฤษคอนเฟอเรนซ์นะครับระหว่าง ยอร์กซิตี้นะครับเจอกับโซลิฮัตมอร์นะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่2 ลูกครึ่งครับ แล้วก็คู่ที่3นะครับคู่ที่4หรือเปล่า คู่ที่4นะฮะ อังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกเหนือนะครับระหว่าง บลายสปาร์ตัน นะครับเจอกับ ซอเลนะครับคู่นี้ป๋าก็ให้สูงไปที่2 ลูกครึ่งครับจัดไปนะฮะ แล้วก็มาถึงตัวที่5ตัวที่6นะครับเป็นศึกกระชับมิตรสโมสรนะครับ ตัวที่5นะครับ ป๋าให้สูงนะครับคู่อาร์เซนอลนะครับเจอกับเอซี มิลานนะครับสูงไปที่3 ลูกนะครับ แล้วก็คู่ที่6นะครับแซงทุยดองนะครับเจอกับ RKC วาไว้นะครับคู่นี้นะครับป๋าให้สูงไปที่3 ลูกควบ3 ลูกครึ่งนะครับนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ6ตัวที่เด็ดวันนี้นะครับโอเคก่อนจากกันไปวันนี้นะครับป๋าก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ตามเข้ามา support นะครับไม่ว่าจะเป็นการชมคลิปวิดีโอของป๋านะครับรวมถึงการกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็รวมถึงการคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะฮะก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะสนุกสนานกับการพูดคุยในคอมเมนต์ของป๋านะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามป๋าด้วยแล้วก็อย่าลืมกลุ่ม VIP ป๋านะครับนะเป็น FC ป๋าของจริงนะครับต้องอยู่ในกลุ่ม VIP ป๋าและต้องมีตำราการวิเคราะห์บอล ของป๋าด้วยนะครับต้องมีตำราของป๋าในมือด้วยถึงเรียกว่าเป็น FC ป๋าตัวจริงนะฮะดังนั้นเนี่ยทักไลน์ป๋าเข้ามาได้เลยท่านผู้ชมเข้ามาร่วมทำกำไรไปด้วยกันครับ วันนี้ป๋าคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ